เปิดชีวิตอีกมุม แพนเค้ก เขมนิจ นอกจอติดดินใส่เสื้อผ้าบ้านๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมทาง ไม่สมกับเป็นคุณนาย โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับแพนเค้ก เขมนิจ เราจะเห็นผลงานของเธอนั้นมากมายหลากหลายด้าน และนับว่าเธอนั้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทย แต่มีชีวิตที่เรียบง่ายไม่ติดหรูเลยค่ะหลายคนต่างชื่นชมเป็นอย่างมาก ล่าสุดเธอได้แต่งตัวชิวๆไม่หวือหวาไม่สวมแว่นดำไม่ใส่หมวกตากแดดไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านริมทาง ซึ่งโมเมนต์นี้ทำให้เห็นชีวิตที่ติดดินของเธอมากๆ จนแฟนคลับแห่ชื่นชมและบอกว่าเรียบง่ายมากๆค่ะ ไม่ใส่หมวก ไม่แว่นดำ ไม่ถือว่าตนเองเป็นดาราหรือคุณนายตำรวจเลย น่ารัก และบางก็บอกว่าตัวจริงคือสวยน่ารัก หน้าตาเหมือนตุ๊กตาเลย ตัวก็สูงมากๆไม่หยิ่ง แต่งตัวแบบนี้สวยน่ารักมากๆ และบางคนก็บอกว่าสงสัยน้องแพนติดใจก๋วยเตี๋ยวไก่แล้ว สวยมากฉลาดสุดๆ แบ่งความรักให้กับคนที่ยังลำบากได้ลืมตาอ้าปาก ช่วยเหลือคนทางอ้อมวิเศษมากนางฟ้าแพน และบ้างก็บอกว่าแต่งลุคนี้เหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเลย ค่ะก็ได้รับเสียงชมกันอย่างมากมายเลยนะคะสำหรับแพนเค้ก เขมนิจนะคะ ที่เธอนั้นแต่งตัวชิลๆไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมทางนะคะ และในลุคนี้นั้นแฟนคลับต่างก็ชมบอกว่าเธอนั้นเหมือนได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเลย ซึ่งก็สวยน่ารักจริงๆนะคะ ในการแต่งตัวแบบนี้บางครั้งคนเราซีเรียสกับการแต่งตัวเกินไปกับการเป็นดารานะคะ ต้องสวยไปหมดต้องดูดีไปหมดบางครั้งลืมเลยว่าชีวิตจริงๆ การแต่งธรรมดานั้นก็สวยและดูเด็กขึ้นมากๆ สังเกตบางคนเวลาไม่แต่งหน้านะคะ ดูสวยเหมือนวัยรุ่นเหมือนเด็กแต่แต่งหน้าแล้วดูเหมือนมีอายุมากเลยค่ะ โดยภาพจะเป็นอย่างไรเราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ